ดีจ้าทุกคน วันนี้พี่กุ้งจะทำราดหน้าเส้นหมี่ขาวกรอบค่ะ มีคน อยากจะทานนะคะ request มาให้พี่กุ้งทำค่ะ มาค่ะ มาดูว่าพี่กุ้งจะเตรียมอะไรบ้าง พี่กุ้งก็ได้ไก่มา2ที่พี่กุ้งครึ่งเดียวนะคะ ก็คือบอกตรงๆว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะทุกคนนะ ก็ผักที่เหลือในตู้เย็นนะคะ มีอะไรพี่กุ้งก็เอาตามนั้นเลยนะคะ ก็หั่นไก่ บางๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่บางไม่หนามากนะคะ ก็หั่นไปค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วพี่กุ้งก็จะหมักด้วยซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรมนะคะ อันนี้เครื่องปรุงอยู่ที่เรากะเอาเลยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ จะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทุกคนอยู่ที่ความชอบของเราอะค่ะ ทำกินเองเนาะพี่กุ้งก็ขยำขยำขยำ แบบนี้เลยค่ะ ใช้มือนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขยำเสร็จก็พักเอาไว้ค่ะ ทีนี้เรามาหั่นผักพี่กุ้งก็มีคะน้าอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็หั่นแฉลบค่ะที่โคนมันเนาะ ส่วนใบก็หั่นปกติเลยค่ะ แบบนี้เลย ก้านมันจะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหั่นแฉลบบางๆแบบนี้เลยค่ะ ใครอยากใส่ผักอะไรนะคะ ก็สามารถหามาใส่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอ่อนหรือเห็ดนะ แต่วันนี้พี่กุ้งไม่มีนะคะ มีผักแค่2อย่างคือคะน้ากับแครอทนะคะ ส่วนก้านมันก็ แกะ เปลือกแข็งๆออกนะคะ แล้วก็หั่นแฉลบแบบนี้ค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ เอา เปลือกมันออกนะคะ แล้วก็หั่นแบบนี้เลยวันนี้พี่กุ้งจะมีพิมพ์นะคะ ให้ดูแบบ น่ารักน่ากินนิดนึงค่ะ ก็จะมีพิมพ์รูปดาวรูปเป็ดนะคะ แล้วก็รูปหัวใจค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยพี่กุ้งไม่ทิ้งนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวก็จะใส่ลงไปด้วยเช่นกันนะคะ กดพิมพ์ที่เป็นเหล็กนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นรูปดาว รูปหัวใจแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยก็มีลูกเป็ดน้อยด้วย นะคะ มาค่ะทีนี้พี่กุ้งก็จะใช้แป้งมันนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปนะคะ กะเอานะคะ ก็ประมาณนี้ มาค่ะ พี่กุ้งจะใส่น้ำมันนะคะพอน้ำมันเริ่มร้อนพี่กุ้งก็ใส่เส้นหมี่ขาวลงไปทอดเลยค่ะทอดกรอบเนาะ คือเส้นมันก็ไม่มีนะคะทุกคนคือมันมีแบบนี้อยู่ในบ้านพี่กุ้งก็ คือ มีอะไรก็อะแดปอย่างนั้นเลยอะค่ะ ทุกคนก็สามารถไปหาเส้นที่ตัวเองต้องการได้นะคะไม่ว่าจะเป็น เส้นเหลืองเนาะเส้นหมี่เหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาใช้กันปกตินะคะ แต่วันนี้พี่กุ้งไม่มีก็ใช้เส้น หมี่ขาวแทนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันที่จากการทอดเส้นนั่นแหละค่ะเทออกแล้วก็ให้เหลือนิดหน่อยแล้วก็เอากระเทียมใส่ลงไปผัดพอหอมนะคะ หอมเหลืองเลย จากนั้น พี่กุ้งก็จะใส่ ไก่นะคะ ที่เราหมักเอาไว้ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้สุก พอประมาณนะคะ แล้วพี่กุ้งใส่น้ำลงไป ส่วนน้ำนี่อยู่ที่เราชอบเลยนะคะทุกคนชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะลงไปเลยค่ะพี่กุ้งก็ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแล้วก็ หอยนางรมนะคะซอสหอยนางรม แล้วก็ ผงปรุงรส แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่แครอทแล้วก็ คะน้าลงไปค่ะ พอดีพี่กุ้งไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ไอตัว น้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ ทีนี้เราก็จะ ปล่อยให้มันเดือดนิดนึงนะคะ ให้ผักของเราเนี้ยสุกดีหลังจากเดือดแล้วผักเราสุกดีแล้วพี่กุ้งชิมโอเคค่ะแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะลูกชิ้นเต้าหู้ปลานะคะเต้าหู้ปลา ทีนี้พี่กุ้งก็ใส่แป้งมันค่ะทุกคนก็คนไปด้วยนะคะเหยาะไปด้วยอันนี้ก็อยู่ที่เราชอบนะชอบแบบเหนียวข้นมากก็ใส่เยอะหน่อยถ้าทุกคนไม่ชอบเหนียวแบบพี่กุ้งเนี่ยใส่น้ำเติมได้เลยนะคะ ไม่ชอบน้ำเยอะๆไม่ชอบให้มันข้นเหนียวเกินไปก็เราใส่น้ำได้เลยแล้วก็อาจจะมาปรุงอีกนิดหน่อยนะคะเสร็จเรียบร้อยพี่กุ้งก็เอามาราดเลยค่ะ แบบนี้เลยสำหรับ2ที่ค่ะทุกคนทำง่ายๆค่ะมีผักอะไรอยู่ในตู้เย็นเราก็สามารถเอามาทานได้หมดค่ะ เนาะมันไม่ตายตัวค่ะมีอะไรเราก็ใช้ให้หมดนะคะ แบบนี้เลยก็ตัก นะคะจัดเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะสำหรับ2ที่นะคะ และพี่กุ้งก็จะโรยพริกไทย นะคะที่พี่กุ้งป่นเองนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะใส่พริกป่นลงไปด้วยนะคะใครต้องการความเปรี้ยวก็สามารถที่จะ ใช้ น้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็พริกเหลืองพริกแดงอะค่ะนะพริกชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดงใส่ลงไปได้เนาะนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะทำง่ายๆค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ ยังไงพี่กุ้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่กุ้งนางด้วยนะคะขอบคุณค่ะ